อันนี้เราจะทำอะไรก็เดี๋ยวถามแม่นะฮะ
ทอดกุนเชียงเราจะทอดกุนเชียงด้วยน้ำค่ะ
ขอ อ่าขออนุญาตถ่ายกุนเชียงหนึ่ง
กุนเชียงเราจะไม่ทอดด้วยน้ำมันนะคะ
เดี๋ยวนะฮะช้าๆฮะขอดูกุนเชียงนิดนึงฮะ
นี่กุนเชียง
อ่าแม่ไม่ไม่ต้องขยับฮะเดี๋ยวขอถ่ายก่อนฮะอ่า กุนเชียงนะฮะ กุนเชียง อ่า โอเค อ่าโอเคฮะ
เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่ากุนเชียงเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเขาทอดด้วยอะไรทีนี้เรามาเรียนรู้ทีหลังอ๋อเขาทอดด้วยน้ำแล้วจนกว่าทอดไปเรื่อยๆคือหั่นแล้วก็ใส่ไปในกระทะแล้วก็หยอดน้ำไป แล้วก็ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนกับเหมือนกับเราทอดอ่ะ จนกว่าน้ำในในกระทะเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันก็จะเป็นน้ำมันออกมาในตัวกุนเชียงเอง
นึกไม่ออกครับ
เดี๋ยวลองทำเลยให้ดูโอเค เดี๋ยวเราเอา น้ำใส่กระทะตั้งให้มันเดือดไว้ก่อน แค่นี้ก็พอ ใส่น้ำมัน เปิดไฟ น้ำประมาณนี้แทนน้ำมัน โอเคเดี๋ยวเราจะหั่นกุนเชียง
เพราะฉะนั้นทอดกุนเชียงกินเนี่ยจะประหยัดน้ำมันมาก
ใช่
เพราะไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยใช้น้ำ
นะอ่า หั่นกุนเชียงก่อน
เมื่อก่อนเราเราทอดด้วยน้ำมันเราไม่รู้ไงกว่ากุนเชียงมันจะสุกข้างในหรือมันไหม้ไปแล้ว
อืม
แต่หลังเรามารู้วิธีว่าอ๋อเขาเอาน้ำเอาน้ำอ่ะ ทอดคือใส่น้ำก้นกระทะแทนน้ำมัน เดี๋ยวเราก็จะกุนเชียงลงไป เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเราจะกุนเชียงลงไป ให้น้ำมันเดือดท่วมไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะแห้งแล้วเราก็คั่วต่อไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วน้ำแล้วเราก็น้ำมันในกุนเชียงมันออกมามันก็จะทำให้ดูกุนเชียงสวย
เอา
แล้วก็สุก
อ๋อเอาน้ำมาเป็นตัวชะลอ ชะลอการไหม้ของมัน
ประมาณนั้นแหละ
คือน้ำมันร้อนก่อน พอน้ำมันร้อนปุ๊บมันค่อยๆมันค่อยๆสุก
แล้วเราก็กุนเชียงลงไปเหมือนกับ
มัน มันได้สุกก่อนที่จะไหม้แต่ไม่งั้นถ้าเกิด
ประ ประมาณกึ่งต้มกึ่งทอดอะคือ
แม่เรียกวิธีนี้ว่าอะไรฮะการ
ทอดกุนเชียงด้วยน้ำ
ถ้าเป็นศัพท์แม่กึ่งต้มกึ่งทอดเรียกว่าอะไร
กึ่งต้มกึ่งกึ่งต้มกึ่งทอดก็คือต้มก่อนแล้วให้มันให้อ่ะเนี่ยน้ำเดือดแล้วแล้วเริ่มเดือดแล้ว
อ๋อ
ใส่ละ
เป็น
ประมาณนี้ ใส่ไป
กึ่งกึ่งต้มต้มทอดทอด นะฮะ อ่า จะว่าต้มก็ต้มจะว่าทอดก็ทอด
ประมาณนั้นแล้วก็ดูไปให้ จนกว่าน้ำมันจะแห้ง
อันนี้พอใส่ปุ๊บนะฮะมาเลยเมื่อกี้นี้คือต้มน้ำ ต้มน้ำนิดนึงนะฮะให้ ร้อนๆทำไมเขาชอบเอากุนเชียงให้เด็ก ให้ลูกไปกินที่โรงเรียนนะ
เพราะว่ามันอร่อยมันมีรสเค็มหวานอยู่ในตัวแล้วมันไม่มีก้างไม่มีกระดูก
อืม
สมัยก่อนเด็กๆอ่ะเราแม่ทำให้เราไปกินโรงเรียนทุกวันเลย
อ่า เรา
เนี่ยทอดไป
ใช้พี่แหม่มไปหาความหมายฮะทำไมเขาถึงเรียกว่ากุนเชียง
เขาถึงเรียกว่ากุนเชียง
เออแม่รู้ไหม
ทำไมเขาถึงทำไมเขาไม่เรียกว่าไส้กรอกหมูหวานก็ไม่ใช่
เออ
หมูหวานไส้กรอกเหรอก็ไม่ใช่
อืม
นั่นจริงๆน่าจะเป็นไส้กรอกหมูหวานนะเพราะว่า มันก็กรอกใส่น้ำอะไรไส้เหมือนกันแล้วมันก็จะปรุงรสเค็มๆหวานๆ
อืมแม่ว่ามันทำยังไงกุนเชียงเนี่ย
มันจะเป็นแม่น่าเดาว่าอาจจะบดหมูผสมเครื่องลงไปแล้วก็กรอกลงไปในไส้หมูอยู่ดีแหละ
อืม
กุนเชียงหมายถึง
อ่ะ กุนเชียงหมายถึงอะไรครับพี่แหม่ม
ไส้กรอกอย่างจีน กุนเชียงมาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว แต่ก่อนเขาเรียกว่ากวางเชียงหรือกวางเชียง กุนไม่ได้แปลว่าหมูแต่กุนมาจากภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่ากรอก
นะ
กุนกุนภาษาจีนแปลว่ากรอก
อ่า
เชียงแปลว่าไส้ กวางเชียงรวมเข้าด้วยกันจึงแปลว่ากรอกเข้าไปในไส้ หรือไส้กรอกนั่นเอง
เออ เป็นภาษาจีนอะไรฮะ
ภาษาจีนแต้จิ๋ว
จีนแต้จิ๋ว
ใช่คุณไม่ได้แปลว่าหมู
เออ
คุณแปลว่ากรอกเชียงแปลว่าไส้
ถึงแม้ว่าจะคล้ายกับปีกุลคือปีหมูก็ตาม
ใช่กุนเชียงก็คือการกรอก เข้าไปในไส้
โอเค อ่ะ ตอนนี้แม่ได้เอา สิ่งที่
น้ำมันเริ่มมันแห้งไปเรื่อย
เรียกว่ากุนเชียงนะลงไปทอดในน้ำนี่เห็นเนี่ยคือไม่ใช่น้ำมันนะน้ำคือแปลว่าการทอดกุนเชียงเนี่ยทอดกินทอดขายแล้วก็ตามเนี่ยไม่ต้องเปลืองน้ำมันเลย
ๆเป็นน้ำ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ไม่ใช้น้ำมันเลยนะฮะใช้น้ำทอดนะฮะ อันนี้มันจะทำให้อะไรฮะกรอบไหม
มันทำให้สุกไปทั่วเลยสุกแล้วก็พอน้ำมันแห้งแล้วก็มันก็จะเหลือแต่ตัวกุนเชียงเนี่ยลงมันก็จะลงไปนาบอยู่กับก้นกระทะเป็นน้ำมันออกมาแล้วมันก็จะเหลืองเหลืองหอมหอมอร่อย
ก็คือตอนที่มัน มันกรอบเนี่ยมันจะกรอบด้วย
ส่วนมากมันจะไม่ได้กรอบแบบมันก็จะแห้งๆลงไปก็กรอบนอกนุ่มในนิดนึงหนังมันอาจจะกรอบนิดนึง มันไม่ได้กรอบแบบพองเหมือน
อ๋อ
เหมือนไปทอดเป็นรุ่นๆหรอกไอ้ที่ไปทอดเป็นรุ่นๆอาจจะแบบว่าให้มันกรอบแล้วก็พอหั่นเข้าไปแล้วบางทีเราข้างในอาจจะยังไม่สุกดีก็ได้แต่อย่างเงี้ยมันมันแน่นอนมันสุกแน่นอน
อืม เป็นการทอดด้วยน้ำมันของตัวเอง
ใช่
อ่านี่คืออันนี้น่าจะเป็นช่วงน้ำน้ำยังอยู่ไหมอันนี้
เนี่ย ยังอยู่นั้นยังอยู่
เพราะมันมีอันเดือดเนี่ย
ใช่ ไม่ว่าอย่างเงี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยยังไงมันก็สุกถึงข้างในร้อนถึงข้างในการทอดไม่ว่ามันข้างนอกมันไหม้แต่ข้างในมันยังไม่ค่อยสุกหรอกเพราะว่ามันน้ำน้ำมันมันร้อนอ่ะที่มันเป็นดุ้นๆอ่ะ
ลองทำมาแล้วกี่ครั้งฮะทอดน้ำเนี่ย
ทอดน้ำมาแล้วสองสามครั้งสมัยก่อนเราพวกเราเด็กๆก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจก็ไปไปทอดด้วยน้ำมันซึ่งข้างนอกไหม้ข้างในไม่ดิบเอ้ข้างในไม่สุกอ่ะข้างนอกก็ไหม้ไปแล้วอ่ะ
อืม
มันซึ่งไม่เข้าใจตอนนั้น
คือน้ำมันมันร้อนเร็วมันทำให้ข้างนอกมันไหม้
ใช่ ข้างนอกมันไหม้
อ่า
แล้วข้างในมันยังแดงๆไม่ค่อยสุก อันนี้มันสุกชัวร์ๆเนี่ยเริ่มแห้งแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ ไอตัวกุนเชียงมันก็จะมีน้ำมันออกมาของมันเองทอดแล้วมันจะเหลืองน่ากินมาก
แม่กินกุนเชียงตอนเด็กๆเนี่ยแม่เริ่มรู้จักกินกุนเชียงตอนไหนฮะตัวแม่เอาอยากฟังเรื่องแม่
รู้จักกุนเชียงเหรอตอนลูกตอนลูกเกิดแล้วนี่แหละเมื่อก่อนก็ไม่รู้จักหรอกเพราะว่าสมัยก่อนก็ก็ไม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยกินกัน
อืม อืม
เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว
กุนเชียงไส้กรอกไส้อั่ว แหนมเออเรียกไม่เหมือนกันเลยนะหม่ำเงี้ย
เรียกไม่เหมือนกันแต่ว่ากรอกลงไปในไส้เหมือนกัน
อืม
เนี่ยเริ่มแล้ว แล้วเราก็จะเบาไฟหน่อย คั่วไปเรื่อยๆก่อนให้น้ำมันมันออกมาแล้วก็พอน้ำมันมันออกมาตัวกุนเชียงเนี่ยมันก็จะเหลือง สีมันจะน่ากิน มันจะไม่มีรอยไหม้ มันจะไม่มีรอยไหม้เหมือนเราทอดทั้งรุ่น
อืม
มันจะเหลืองน่ากินกว่า
เป็นการอร่อยง่ายๆสไตล์เลยฮะ
อร่อยง่ายๆสไตล์คุณแม่จรรยาค่ะ
อืม
อย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อย่าลืม อ๋อครับ
อะไรอร่อยก็ สับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีเมนูอร่อยง่ายๆสไตล์คุณแม่จรรยามาให้
มาเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้คุณแม่เนี่ยได้ทำการเตรียมเมนูเตรียมเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกหลากหลายเลยนะฮะ นะค่อยๆมา
อันนี้นี่น้ำมันเริ่มออกแล้วนี่มาดูน้ำมัน
มีหลายตอนมากครับเข้าไปดูได้
น้ำมันในนี้เริ่มออกแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเห็นไหมเราไม่ต้องใช้น้ำมันต่างหากเลย
สีก็จะ
เริ่มเหลืองเหลือง
อ่าน้ำเหลืองเหรอฮะมันแดงนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเริ่มเหลืองแดงแดงแหละเนี่ยเริ่มแดงแดงเลยมีกรอบกรอบเกรียมขึ้นมาแล้ว
ตกลงมันแดงหรือมันเหลืองฮะ
มันแดงแดงเหลืองเหลืองแล้วมั้งเอ้ยจะให้พูดว่ายังไงเนาะ
อืม
เนี่ยข้างนอกมันก็จะเกรียมเกรียมนิดหน่อย
แล้วดูเหมือนว่าการทอดด้วยน้ำเนี่ยทำให้ตัวกุนเชียงไม่หดด้วยนะ
ไม่หด
คือจำได้ว่ากุนเชียงเนี่ย มันจะหด แข็ง ถ้ามันทอดด้วยน้ำมันน่ะนะใช่ไหมฮะ
นั่นแหละ ใช่ใช่
มันมันโดนรีดออกไปอ่ะ
มัน ตอนนี้เราปิดไฟแล้วกระทะยังร้อนอยู่เราคั่วต่อไป
กลิ่น กลิ่นมาละ
คั่วต่อไปอีกหน่อย
กลิ่นความหอมมา สีเริ่มเปลี่ยน มีความเหมือนกรอบเกรียมบริเวณแบบด้านนอกของกุนเชียงนะฮะ
ประมาณนั้น
น้ำมันไม่ค่อยกระเด็นนะฮะ
โอเค ไม่ไม่ไม่ได้เด่นโอเคเอาขึ้นได้แล้ว
แสดงว่าเมนูนี้เนี่ยเด็กๆสามารถทำทานได้
โอเคอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมได้
หรือว่าพี่
ที่ทำให้น้องกินได้ง่ายๆหรือแม่จะเทไอ้มันมันยังมีน้ำมันอยู่
ทำให้น้องทานได้เด็กเด็กๆระดับ เด็กระดับประถมปลาย ปห้าปหกเงี้ยเริ่มได้แล้วนะนี่ถือเป็นเมนู
เดี๋ยวแม่จะเทเอาน้ำมันออกเราจะไม่เอาน้ำมันอะไรเลย
เออนี่เทน้ำมัน ถือเป็นเมนูที่ให้น้องๆ
เพราะว่ากุนเชียงบางยี่ห้อมันก็จะมีน้ำมันเยอะ
อ่าได้เริ่มต้นในการเข้าครัวได้นะครับเมนูนี้ นะเด็กปปสี่ปห้าปห้าน่าจะได้ไหมนะปห้าได้ไหม
ได้แล้ว
ปห้าปหกเนี้ยนะเริ่มต้นเข้าครัวทำกุนเชียงทานก่อนอ่า เช้าเช้าตื่นมา
ดูเลยเห็นมันเหลืองน่ากิน
นะครับ
สีมันน่ากิน
เราก็ทำอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับ นะ ทานกับข้าวได้แล้วอิ่ม โอเคไหมฮะสี
สีมันจะออกแบบนี้
อ่า เดี๋ยวนะฮะ โอเคครับอ่าครับ
สีมันจะออกแบบนี้ค่ะมันจะดูไม่เกรียมไม่ไหม้มันไม่เกรียมแล้วก็มันดูไม่สีมันไม่ไม่ไม่ไหม้ดำอ่ะมันไม่ดำไม่ไหม้
อ่า
เมนูอร่อยง่ายๆสไตล์คุณแม่จรรยาค่ะ เมนูอร่อยง่ายๆสไตล์คุณแม่จรรยาค่ะอย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ